ขอทาลิปแป๊บหนึ่งนะ โอ้ เดวิดนี่นา ฮะ เอวาจะไปไหนอะ อะ เดวิด นายทำพีชคณิตเก่งจังเลยวันนี้ ขอบใจเอวา ทำไมถึงไม่เป็นฉันนะ มันเช็ดไม่ออก แล้วเลอะผมด้วย ลิปสติกเพราะแกนั่นแหละ เดี๋ยวนะ มันอาจเป็นไอเดียที่ดีก็ได้ ทำไมต้องไปเข้าร้านทำผมแพงๆด้วยล่ะ อย่าลืมอีกฝั่งด้วย ใส่ตรงนี้เข้าไปอีกนิดนึง เรียบร้อย เยี่ยมเลย ทีนี้ก็สางผมสักหน่อย ต้องให้แน่ใจว่าสีกระจายทั่วถึง เยี่ยม ฉันพร้อมคุยกับเดวิดแล้ว ว้าว นั่นแหละ ฉันสวยสินะ ว้าว ไว้คุยกันนะเอวา เดี๋ยว โอ้ ทำไมผมฉันน่าเบื่อจัง จูบฉันสิเมดิสัน ว้าว เกิดอะไรขึ้น และนั่นคือวิธีที่ฉันทำเพื่อเอาชนะสินะ โอ้ ฉันจินตนาการไปเอง ก็นะ อย่างน้อยผมฉันก็ดูดี ฟังสิ เสียงหยดน้ำนุ่มๆแสนอ่อนโยน ฮ่า อะไรก็มาแทนการอาบน้ำร้อนไม่ได้ รู้สึกดีจริงๆ ต้องเอาผ้าเช็ดตัวห่อผมก่อน แล้วค่อยไปทำกิจวัตรความงามได้ ขั้นแรกแปรงฟันให้ขาว บีบเท่าขนาดเม็ดถั่วก็พอ แต่ฉันว่ายิ่งเยอะยิ่งดี ฮ่าช่างสดชื่น เดี๋ยวนะ ผ้าเช็ดตัวฉัน อี เลอะยาสีฟันที่บ้วนเลย เดี๋ยวนะ ยางมัดผมฉันนี่ ฉันว่าน่าจะใช้ประโยชน์จากมันได้นะ สำหรับเคล็ดลับนี้พับครึ่งผ้าเช็ดตัว จากนั้นนำกรรไกรตัดผ้ามา และตัดเป็นแนวทแยง นำอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ก่อน ทีนี้ก็ใช้เข็มและด้ายเย็บผ้าทั้งสองเข้าด้วยกัน ก่อนจะเย็บจนเสร็จนั้น สอดยางมัดผมเข้าไปครึ่งหนึ่งของด้านบนผ้า ทีนี้ก็เย็บทั้งหมดเข้าด้วยกันให้เสร็จสรรพ เมื่อเสร็จแล้ว ตัดด้ายส่วนเกินออก ทีนี้เปิดผ้าแบบนี้ แล้วดึงยางรัดออกมา แต่ยังไม่เสร็จนะ เห็นกระดุมนี่ไหม เย็บมันตรงมุม โดยเย็บแค่ชั้นเดียวก็พอ เยี่ยมมาก ดูผลงานชิ้นเอกนี่สิ พอใส่เข้าไปในหัว แค่บิดมัน แล้วรัดไว้กับกระดุม อืม แตงกวาดองกลิ่นหอมจัง อยากรู้จังว่ารสชาติดีด้วยไหมนะ อู้คำตอบคือใช่ เฮ้ย ดูสิยายฉันให้อะไรมา อยู่มานานแค่ไหนแล้วน่ะ มันเคยแวววาวกว่านี้นะ ฉันใส่ไม่ได้หรอก เก่าเชียว แย่จริง ไม่เป็นไรเบลล่า ที่จริง ฉันรู้นะว่าต้องทำไง กล้าให้ฉันใส่ลงไปในน้ำแตงกวาดองไหม น้ำเกลือจะช่วยเครื่องเงินแวววาว ว้าว ทีนี้ก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป ถึงเวลาของเวทมนต์แล้ว ดูฟองที่กำลังช่วยขัดสิ คุณจะรู้ว่ามันเสร็จแล้วตอนที่ฟองหายไป ดูเหมือนจะเสร็จแล้วนะ คนมันเล็กน้อย และเอาออกมา เฮ้ย ลองดูสิ สวยไหมล่ะ ว้าว มันต้องเป็นแบบนี้สิ เดี๋ยวใส่ให้นะ แวววาวใช่ไหมล่ะ ดูความหรูหรานี่สิ ขอบคุณนะ เธอเป็นเพื่อนที่ฉลาดที่สุดเลย และทำอาหารเก่งที่สุดด้วย
โอ้ว้าว ดูความงามเป็นธรรมชาตินั้นสิ หล่อนก็ด้วย สาวๆพวกนี้มีอะไรเหมือนกัน กระสวยๆแบบนั้นไงล่ะ โอเคมาดูกันหน่อย ฉันมีกระซ่อนอยู่หรือเปล่านะ ไม่ ไม่มีสักจุด เดี๋ยวก่อน ฉันว่าฉันมีทางแก้ละ ใช่ บางทีเห็นหน้าที่เหลือจากงานปาร์ตี้เมื่อวันอาทิตย์ก่อนจะช่วยได้ เริ่มจากการทำจุดเล็กๆบนแก้ม ทำไปเรื่อยๆมากเท่าที่คุณต้องการ และไม่ต้องกังวลถ้ารูปร่างของมันไม่สวยมาก กระจริงๆก็ไม่ได้เท่ากันไปหมดเช่นกัน เห็นได้ชัดเลยว่าครั้งนี้เอมี่อยากได้กระเยอะจริงๆ โอเคทำแบบนี้ต่อเลย และก็ปึ้ม เทพธิดาหน้ากระมาแล้ว ทุกท่าน ดูเหมือนของจริงเลยว่าไหม อีกหนึ่งวันและอีกวันของเสื้อผ้าน่าเบื่อ ไม่มีเวลาออกไปช้อปปิ้งเลย ต้องทำอะไรสักอย่างกับเสื้อผ้าพวกนี้แล้ว ไงเพื่อนสาว ว้าว เธอดูดีจัง ซื้อเสื้อมาจากไหนน่ะ ฉันจะออกไปทานมื้อเที่ยง แต่มีแค่เสื้อยืดน่าเบื่อตัวเดียวเอง เธอว่าเธอช่วยฉันทำให้มันดูดีขึ้นได้ไหม ช่วยหน่อยนะ ได้ ฉันจะช่วยเธอเอง เริ่มจากการตัดด้านหน้าเสื้อยืดจากล่างขึ้นบน อุ๊บ อย่าตัดมากไปล่ะ คราวนี้ให้ตัดด้านข้างตามแนวตะเข็บขึ้นไปจนถึงแขนเสื้อ ต่อไปให้ทบส่วนที่ตัดขึ้นมาจนถึงไหล่ และตัดตามแนวขวางใต้รอยพับที่ด้านหลังของเสื้อยืด ตัดส่วนที่คุณเพิ่งแยกออกมาเป็นสองฝั่งในแนวตั้ง ถ้าคุณมีกาวที่ใช้ได้ไปหยิบมาและทาบนขอบล่างของผ้าสองชิ้นที่ตัดออกมา จากนั้นให้นำขอบที่ทากาวแล้วติดให้สนิทกับผ้าชิ้นบนที่ทบขึ้นไป ทำได้ง่ายๆเลยใช่ไหม หลังจากกาวแห้งให้หยิบกรรไกรขึ้นมาอีกครั้ง และตัดเป็นรูปตัว วี แบบนี้ ตัดช้าๆให้แน่ใจว่ามีขนาดเท่ากัน และทำแบบเดียวกันกับอีกข้าง ทำได้แล้ว คราวนี้ให้สวมเสื้อยืดตัวใหม่และผูกสายไว้ด้านหลัง ถ้านี่ไม่เรียกว่าดูดีมีสไตล์ฉันก็ไม่รู้แล้วว่าต้องเรียกว่าอะไร และคุณยังไม่ต้องย่างเท้าเข้าไปในห้างเลยสักก้าว ชนะแน่ๆฉันรับรอง บอกไว้ก่อนเลย ถ้าไม่มีฉันเธอคงทำไม่ได้แน่ๆ จ้ะเพื่อนขอบใจมาก
เป็นอีกวันที่ต้องหาชุดทำงานอีกชุด และขณะที่คุณอยากให้ลุคออกมาดูสบายๆ การใส่ชายเสื้อเข้าไปในกางเกงก็ทำให้เสื้อผ้าของคุณดูน่าสนใจยิ่งขึ้น ใส่ชายเสื้อเข้าไปด้านหลังแบบนี้ และใส่เข้าไปด้านหน้าด้วย ดูดีเลยนี่นาเฮลลี่ หยิบกระเป๋าแล้วเราก็พร้อมไปกันได้เลย โอ้เฮ้ย เชือกรองเท้าหลุดฮู้ไม่เอานะเข้าไปสิ ต้องหยิบกล่องด้านบนนั้นเหรอ เสื้อคุณเปิดขึ้นไปอีกแล้ว เฮ้ย ยังมีอะไรที่น่ารำคาญกว่านี้อีกไหมเนี่ย ใช่เลย ฉันรู้ว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ อืม แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้ทั้งวัน คนรอบข้างคงเริ่มคิดแล้วล่ะว่าฉันกำลังเกาก้นแน่ๆ ถ้าคุณเบื่อหน่ายที่จะคอยใส่ชายเสื้อเข้าไปในกางเกงตลอดทั้งวัน เคล็ดลับนี้จะช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ หยิบกรรไกรมาและตัดชายเสื้อเชิ้ตเป็นแนวขวางเริ่มจากส่วนเว้า คราวนี้ให้หากางเกงในผ้ายืดมาสักตัว ใช้ขอบยางด้านหน้าพับเข้ากับชายด้านล่างของเสื้อเชิ้ตแบบนี้ ใช้เข็มกับด้ายเย็บทั้งสองชิ้นเข้าด้วยกัน เมื่อถึงการเย็บรอบที่สองให้เย็บย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วคุณจะเห็นด้ายร้อยข้ามขอบผ้าทั้งสอง ตอนที่คุณเย็บกางเกงในตามแนวเสื้อเชิ้ตเสร็จแล้วให้พันด้ายหลายๆรอบเป็นปมและตัดด้ายส่วนที่เหลือออก ดูสิคุณเพิ่งออกแบบชุดรัดรูปในแบบของตัวเองเสร็จ อุ๊บยังไม่เสร็จนะ ตัดส่วนเป้าตามแนวขวาง จับส่วนหน้าพับขึ้นด้านบน วางกระดุมแปะไว้บนผ้าและเริ่มเย็บจากด้านหลัง เมื่อคุณเย็บเสร็จทั้งสี่ด้าน สอง เม็ดในแต่ละฝั่ง คุณจะเห็นว่ามันติดเข้าด้วยกันได้ ส่วนนี้อาจต้องใช้เวลาสักนิด แต่การติดกระดุมแป๊ะจะเป็นประโยชน์มากเวลาที่คุณนำไปใช้จริง คราวนี้เวลาที่คุณสวมเสื้อเชิ้ต คุณก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าต้องใส่ชายเสื้อเข้าไปทีละด้าน เห็นไหม ตอนนี้เสื้อเชิ้ตของคุณสอดไว้ข้างในอย่างเป็นระเบียบ ไม่โป่งนูนออกมาแบบแปลกๆ ลองทดสอบด้วยการดึงดูได้เลย